ก็รุ่นที่เรียนก็เข้าปีศูนย์เก้า สาขาที่เรียนก็ เครื่องกลสมัยนั้นเรียนก็คิดว่า ค่อนข้างหนัก เพราะว่าระหว่างเรียนก็ต้องมาซ้อมเชียร์ด้วย ก็เครียด แต่ว่ามันก็มีผลดีทำให้ เกิด มีความเป็นอะไรนะ unity แล้วก็เข้มแข็งแล้วก็อดทนตอนผมจบเนี่ยสาขาเครื่องกลผมเนี่ยมีทั้งหมดประมาณสี่สิบคน
ยังไม่มียานยนต์ใช่ไหม
ก็ ยังไม่มียังไม่มีก็สี่สิบคนนี่ก็บอกว่า มี สี่ห้าคนเนี่ย ทำงานเอกชน
อืม
พวกนี้ ชอบความท้าทาย
อืม
ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ราชการวิสาหกิจไปอยู่โตโยต้าเพราะคิดว่าตัวเองจบสาขาเครื่องกลมา
ราชการ
อืม
มาทำกับโตโยต้าซึ่งเป็น multinational company ก็คิดว่าใช้ความรู้ความสามารถก็น่าจะพอเพียงผมก็เข้าเป็น อะไร คิว ซี Engineer ของโตโยต้าก็ต้องลงไป
ตรวจสอบ
ร่วม ปฏิบัติงานกับ พวกพนักงานในโรงงาน ก็ลงไปขันน็อตขันอะไรอย่างนี้ก็ใช้ความรู้ที่ เรียนเรื่องของ combustion engine อาจารย์ทุนพวันแหละ เออไป apply กับความรู้เรื่องของ ไอ้ รถยนต์นะ แล้วในขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาส เอ่อ ดีไซน์ โรงงาน ประกอบรถยนต์แห่งที่สอง ก็ตอนนั้นก็ใช้ฝีมือในการออกแบบไอ้พวก ไอ้ hanger สำหรับยกรถ ขึ้นลง แล้วก็ conveyor ต่างๆที่น่าภาคภูมิใจอันหนึ่งก็คือ ไปดีไซน์ไอ้ sling conveyor เพราะว่ามันมีญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ย เขาก็มาสอนผมบอกว่า ถ้ามี production process ต่อเนื่องกันสาม process เนี่ย คุณคิดได้เลยว่าต้องมี conveyor
คนเยอะ
เริ่มจาก simple conveyor ก็คือใช้ sling conveyor ใช้วิชา mechanic ที่เรียนมา มาออกแบบ sling conveyor ก็ได้ผล ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายรถยนต์
ลากมา
ระยะทางประมาณสัก สามสิบเมตร ซึ่งถ้าเราใช้คนเข็นเนี่ย มือของคนงานเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นสนิมในตัวรถ
ทำให้รถเสีย
เราก็ใช้ sling conveyor แล้วค่อยๆออกแบบ trial and error ไปจนกระทั่งสำเร็จใช้งานได้ดี จากนั้นมาก็ เป็นการออกแบบตัวโรงงานแล้วก็บ่อ บำบัดน้ำเสีย ก็ใช้วิธีสังเกต
อืม
ตัวเองก็ค่อนข้างโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่ หนึ่งเนืองก็ได้รับคำเอ่อนั้นได้ส่งพระราชทาน คำแนะนำว่าต้องเป็นคนช่างสังเกตก็ใช้ความสังเกตนี่นะมา apply กับความรู้ของตัวเอง ตัวเองอยู่บริษัทเดียวมาโดยตลอด ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ก็นับถึงปีนี้ก็ปีที่ ย่างปีที่ สี่สิบสอง แล้ว
สี่สิบสอง สี่สิบสองปี
ก็ หลายคนก็ถามบอกเฮ้ยทำไมพี่ไม่
ไม่เปลี่ยนงานเลย
ย้ายงานเลย ก็ตอบเข้าไปแบบติดตลกนิดนิดนึงว่า มันไม่มีที่ไป แต่มันก็ไม่มีคนเชื่อนะ ก็คือพูดง่ายว่าที่อยู่ ไม่ออกไปไหนเนี่ยเพราะว่าความผูกพันจากที่ได้เรียนรู้จาก เอ่อ expert จากญี่ปุ่น แล้วอีกอันหนึ่งก็คือได้มีโอกาสเล่นกีฬากับพวกน้องๆในโรงงาน ก็มันทำให้มีความผูกพัน ใกล้ชิด ไม่อยากจะไปไหน
แต่ก็ได้เรียนรู้จากบริษัทเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ เอ่อในปี สองพันสิบห้า เนี่ยมันจะมีเรื่องของ เอ อี ซี เข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้ ก็อยากจะแนะนำให้คณะเนี่ยทำอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งนี่ก็คือ มันต้องมีอะไร connectivity connectivity เนี่ย ภาษานี่สำคัญที่สุด ก็ ผมคิดว่าอย่างน้อยสุดต้องมีภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง แล้วถ้ามีภาษาที่สามสี่ได้ยิ่งดีคือ จีนญี่ปุ่น และที่สองก็น่าจะโฟกัสไปที่เรื่องของ ไอ ที เพราะ connectivity นี่ต่อไปเนี่ย มันเป็นเรื่องของ ไอ ที ทั้งนั้นเลย